คุณอุศนีชิดชอบผู้สมัครสวกลุ่มที่ 17 พี่สาวนายเนวินชิดชอบล่วงรอบแรกในการลงคะแนนเลือกสวแบบเลือกกันเองในระดับอำเภอของอำเภอเมืองบุรีรัมย์ผู้สื่อข่าวรายงานว่าการลงคะแนนเลือกสวในรอบแรกปรากฏว่านางสาวอุศนีชิดชอบพี่สาวนายเนวินชิดชอบประธานสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ลงสมัครในกลุ่มที่ 17 ไม่ได้รับการลงคะแนนเลือกในรอบแรกคือการเลือกกันเองภายในกลุ่มและได้เดินทางกลับทันทีโดยมีพันตำรวจเอกชวลิตอาจอาสาสามีเดินทางมาให้กำลังใจจากนี้ในช่วงบ่ายได้มีการแบ่งกลุ่มเพื่อเตรียมจัดลงคะแนนในรอบ2คือแบบไขว้กลุ่มต่อไปทั้งนี้จังหวัดบุรีรัมย์มีผู้สมัครรับเลือกตั้งสวในพื้นที่ 23 อำเภอรวมทั้งสิ้นจำนวน 1,836 คนจากจำนวน 20 กลุ่มอาชีพซึ่งมากเป็นอันดับที่ 4 ของประเทศซึ่งผู้สมัครมีทั้งอดีตรองปลัดกระทรวงอดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีและที่ปรึกษารัฐมนตรีอดีตนักการเมืองอดีตข้าราชการนักธุรกิจเกษตรกรและประชาชนทั่วไปในจำนวนนี้ขาดคุณสมบัติถูกตัดสิทธิ์จำนวน 112 คนส่วนใหญ่เป็นสมาชิกพรรคการเมืองพ้นจากการดำรงตำแหน่งทางการเมืองยังไม่ครบ 5 ปีเป็นคู่สมรสและต้องคดีเหลือผู้ที่มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งสวจำนวน 1,724 คน
ท่านทั้งหลายครับเป็นที่ทราบกันดี 20 พฤษภาที่ผ่านมากกต.เปิดรับสมัครผู้สนใจจะมาดำรงตำแหน่งเป็นสมาชิกวุฒิสภา นะครับ ปิดรับสมัครนะครับทั่วประเทศไทยทุกกลุ่มอาชีพเนี่ย รวมแล้ว 84,000 กว่าคน นะครับกกต.ครับมีเงื่อนไขแนะนำตัวมีกฎระเบียบที่กกต.สร้างขึ้น นะครับและท้ายที่สุดไป คนไม่เห็นด้วยนะครับว่ากกต.เนี่ยนะครับใช้เงื่อนไขใช้กฎระเบียบเป็นการจำกัดสิทธิหรือไม่อย่างไรและนำสู่ศาลนะครับสั่งให้ยกเลิก5ข้อคุณแสวงบุญมีบอกนะครับไม่อุทธรณ์ ประเด็นของผมมีอย่างนี้นะครับทราบไหม หนังสือพิมพ์ครับสื่อสารมวลชนหลายแขนงเอาไปตีข่าวตีพิมพ์ว่าทำไมกันเนี่ยทำไมกกต.ต้องการอะไรได้อะไรจากการจำกัดสิทธิของบุคคลในการสร้างกฎระเบียบในการเลือกตั้งสว ได้อะไรจากการทำเงื่อนไขบ้าๆพวกนี้ขึ้นมา ผมตั้งคำถามแบบนี้ครับกกต.ครับหรือพวกคุณเนี่ยมีวัตถุประสงค์อะไรแอบแฝงบางอย่างเป็นที่ทราบกันดีว่าการเลือกตั้งสวครั้งนี้ ประชาชนไม่ได้มีส่วนร่วมเลยหมายความว่าประชาชนที่ไม่สมัครไม่มีสิทธิ์ไป กาไปเลือกไปโหวตประชาชนอาจจะมีบ้างจากการแนะนำตัวของผู้สมัครสวแต่กกต.ดันไปปิดซะอย่างนั้นดันไปสร้างเงื่อนไขระเบียบ นะครับเพื่อไม่อยากให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมไม่อยากให้รับรู้เลยเหรอ นะครับท้ายที่สุดเนี่ยนะครับมันเกิดอะไรขึ้นมันก็เกิดการหัวกัน นะครับมันก็เกิดการตั้งกลุ่มกัน ฝ่ายการเมืองนะครับสสทั้งหลายนักการเมืองในจังหวัดแต่ละจังหวัดหรือที่เขาเรียกกันว่าบ้านใหญ่ครับก็ส่งเด็กของตัวเองส่งลูกกระจอกของตัวเองมาลงนะครับเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังช่วงท้ายที่บุรีรัมย์ก็แล้วกันนะครับและท้ายที่สุดเนี่ยนะครับกระบวนการเลือกตั้งคัดสรรสวเนี่ย มันก็เกิดการ พูดเป็นอื่นไม่ได้นอกจากการเลือกตั้งครั้งนี้กกต.ต้องการให้มันสกปรกโสมมโสโครกอย่างนั้นหรือคุณยอมรับได้เหรอผมยกตัวอย่างที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับปกติกันแล้วเนี่ยเขาไปสมัครสวที่ไหนฮะที่อำเภอใช่ไหมแต่ที่บุรีรัมย์ครับแปลกมากไปสมัครที่บ่อนไก่ เกิดอะไรขึ้นครับเป็นบ่อนไก่ของสจ.บางคน นะครับโดยมีนายกอบต.เกณฑ์ชาวบ้าน สังเวชทุเรศที่สุดบางคนชาวบ้านบางคนที่มาสมัครสวเขียนคำว่าวุฒิสภายังไม่ออกเลยจะมาสมัครอะไรสว มีปลัดใหญ่ฮะปลัดอาวุโสเนี่ย อำนวยความสะดวกเอาแบบพิมพ์แบบ สมัครเนี่ยมากรอกให้เรียบร้อยเลยเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ่อนไก่ครับผมมาวันนี้ให้กกต.กลางเนี่ย ไปดูหน่อยว่าเกิดอะไรโดยเฉพาะนายแสวงบุญมีเนี่ยเป็นคนบุรีรัมย์ผมถามนายแสวงบุญมีหลายรอบแล้วนะครับจะถามย้ำว่าทุกครั้งเมื่อมีการเลือกตั้งคนพูดถึงจังหวัดบุรีรัมย์ในลักษณะที่ดูถูกดูแคลนว่านะครับอยู่ภายใต้อานัตของพวกบ้านใหญ่เขาเลือกตั้งทุกครั้งสกปรกทุกครั้งที่จังหวัดบุรีรัมย์นายแสวงบุญมีเป็นคนที่มีอำนาจหน้าที่โดยตรงเกี่ยวกับการจัดการเลือกตั้งให้มันบริสุทธิ์ให้มันเที่ยงธรรมรู้สึกยังไงผมทนายอันบุรีรัมย์คนบุรีรัมย์เช่นเดียวกันรู้สึกรับไม่ได้ เล็บจับประกาศต่อสู้กับพวกสกปรก พวกนี้จนถึงที่สุดแต่แสวงบุญมีคุณสะเทือนใจอะไรบ้างหรือเปล่าแสวงบุญมีคุณมาจากจบรามเหมือนผมเนี่ยอยู่บุรีรัมย์เหมือนกันแสวงบุญมีอยู่สตึกผมอยู่นาโพจบรามมาปุ๊บดำรงตำแหน่งบรรจุที่แรกเนี่ยนะฮะอยู่ที่เป็นเจ้าหน้าที่ของสภาของรัฐสภา จับพลัดจับผลูยังไงไม่รู้มาอยู่ที่กกต.ไต่เต้าขึ้นมาเรื่อยๆครั้นเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วจะมาดำรงตำแหน่งเป็นเลขาธิการกกต.เขาให้รายงานบัญชีทรัพย์สินหนี้สินทั้งตัวเองและภรรยาปรากฏนายแสวงบุญมีครับรายงานบัญชีทรัพย์สินของตัวเองและภรรยารวย47 ล้าน เฮ้ยกกต.มันรวยขนาดนี้เลยเหรอ กกต.เงินมาจากไหนฮะ นี่ที่เฉพาะที่รายงานนะที่ผมพูดถึงแสวงบุญมีทำไมไปรู้เขาอย่างงุ้นอย่างนี้ก็เขาอยู่สตึกผมอยู่นาโพจังหวัดเดียวกันทราบว่าพื้นเพครอบครัวของคันคุณแสวงบุญมีและโทษนะครับทั้งครอบครัวฝ่ายผู้หญิงไม่ได้เป็นคนที่มีความร่ำรวยเดี๋ยวผมไปตามต่อแต่บอกประชาชนว่าคนอย่างเลขาธิการปปชกกต.มีหน้าล่ะนะครับ ไม่ได้เป็นเดือดเป็นร้อนเลยการเลือกตั้ง62โสกปรกโสมมนะครับเอาบัตรเลือกตั้งไปลงอยู่ในหีบ มันเกิดการปฏิสนธิการเกิดเป็นบัตรเขย่งขึ้นมา เขาไปเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรนะครับ มาส่งหีบไม่ทัน กองเสียหลายหมื่นใบที่ สนามบินดอนเมือง กกต.ไม่รู้สึกลุกสาอะไรเลยเหรอเขาด่ากันทั่วประเทศ นะครับและท้ายที่สุดการเลือกตั้งปี66ก็ นะครับมีความที่มันไม่โปร่งใสอยู่หลายประการการเลือกตั้งสวยังไม่เกิดเลยครับ ยังไม่เกิดเลยนะครับแต่มีท่าทีของ ว่าการเลือกตั้งมันจะสกปรกไปเสียแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมจะต้องบอกคุณนะกกต.ทั้งหลายเนี่ยนะครับพวกคุณคือคนที่สร้าง พวกคุณคือคนที่ประดิษฐ์ประดอยออกแบบการเลือกตั้งครั้งนี้สุ่มเสี่ยงว่ามันจะสกปรกด้วยการฮั้วกันนะครับด้วยการที่รวมกลุ่มกันของคนที่เป็นบ้านใหญ่ในแต่ละจังหวัด นะครับ ประการสุดท้าย ผมพูดแบบนี้แล้วกันนะครับ กกต.นะครับ คุณรู้ไหมนะครับหน้าที่ของคุณเนี่ย คือการจัดการเลือกตั้งให้มันบริสุทธิ์ ให้ประชาชนเขารู้สึกว่าจะต้องอุ่นใจเมื่อมีพวกคุณ แต่หลายครั้งผมเชื่อว่าพวกคุณคือคนที่ทำลายนะครับทำลาย การเลือกตั้ง ทำลายการเลือกตั้งที่มาจากเจตบริสุทธิ์เจตจำนงของพี่น้องประชาชนทั้ง 60-70 ล้านคนของคนไทยที่วาดหวังอยากให้นักการเมืองไม่ว่าจะเป็นสสหรือสวเนี่ยนะครับมาดำรงตำแหน่งเขาต้องการคัดสรรคัดเลือกคนที่มีความรู้ความสามารถ องค์กรหน่วยงานของรัฐนะครับ หน่วยงานที่สำคัญมาจากน้ำมือสสมาจากน้ำมือของสวแม้กระทั่งศาลรัฐธรรมนูญเองเนี่ยนะครับ ดังนั้นแล้วการเลือกตั้งสวเขาอยากเห็นคนที่มีความรู้ความสามารถไม่อยากเห็นสวที่ตกภายเป็นนะครับอยู่ใต้ภายใต้อานัตของนักการเมืองพูดง่ายๆก็คือว่าเป็นขี้ข้าของนักการเมืองเพราะมันจะต้องมาดำรงตำแหน่งที่สำคัญ นะครับสวหาได้ทำเช่นนั้น ไม่เป็นไรครับผมมาประกาศอีกรอบว่า ผมกับแสวงบุญมีและกกต.เราก็ต้องวัดกันถึงที่สุดเดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมไปตามต่อไอ้ที่ผมแจ้งความจับแสวงบุญมีพร้อมพวกที่กองปราบจะเป็นยังไงกองปราบจะว่ายังไงเดี๋ยววัดกันวันนี้นะครับเอาหลักฐานบางส่วนมาให้กกต.นะครับได้พิจารณา นะครับขอให้ตรวจสอบการทุจริตและเพิ่มดูสินะครับเมื่อสังคมเขาตั้งคำถามว่ากกต.จะทำยังไงสกัดยังไงจะยับยั้งยังไงไม่ให้สวเนี่ยนะครับสวที่กำลังจะมาเนี่ยนะครับมาจากน้ำมือของพวกนักการเมืองพวกสสที่มันวางไว้มันล็อกไว้เหมือนลอตเตอรี่เลขล็อกเนี่ยนะครับจะทำยังไงมีมาตรการไหมนะครับวันนี้มายื่นหนังสือขอบคุณครับ
ที่มีหลักฐานมาไหมคะ
มีครับมีชื่อนามสกุลมีที่อยู่พร้อม ผมบอกให้นะครับที่ผมพูดว่าไปสมัครที่บ่อนไก่อย่างงุ้นอย่างนี้2 วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมรอเขาตั้งแต่บ่ายโมงยัน5 โมง final บอกคุณจะเอายังไงตกลงอ่ะเอามาให้ผมรออยู่นะครับเขามีคลิปเสียงคลิปวิดีโอภาพ แต่เดชะบุญครับจังหวัดบุรีรัมย์มีคนอยู่3ประเภทมีคนขี้ขลาดนะครับมีคนที่ กล้าหาญ นะครับคนกล้าหาญอย่างซุปเปอร์สตาร์นักร้องระดับโลกเอ่ยอะไรเอ่ยนี่คือคนกล้าหาญที่บุรีรัมย์กับประเภทที่3คือคนบ้าอย่างผมทนายอั๋นบุรีรัมย์ นะครับเขาไม่กล้าให้หลักฐานไม่เป็นไรผมมีชื่อนามสกุลมีข้อมูลบางส่วนมาให้กกต.ดูที่ว่ากกต.กลางจะประสานยังไงกับกกต.บุรีรัมย์กกต.บุรีรัมย์ผมจะฝากอะไรให้นะครับสำหรับเจ้าหน้าที่ที่ทุจริตรับใช้บ้านใหญ่เป็นนิดเนี่ยนะฮะทำยังกับได้เงินจากบ้านใหญ่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ไม่รู้นะครับแต่ว่าทำตัวรับใช้เป็นขี้ข้าบ้านใหญ่สำหรับกกต.ที่บุรีรัมย์บางคนบริบทของผมกับกกต.บุรีรัมย์เจอกันมาหลายครั้งหลายคราวแต่ชั่วโมงนี้วินาทีนี้ไม่เหมือนเดิม กกต.ใครที่จะรับใช้บ้านใหญ่อยู่ในขณะนี้ทราบว่ากกต.บุรีรัมย์ไปตัดสิทธิ์เขา51 คน เนื่องจาก ไปสังกัดพรรคการเมืองแต่ไม่บอกว่าพรรคการเมืองไหนบ้าง ผมอยากรู้ว่า51 คนเนี่ยมีพรรคภูมิใจไทยหรือเปล่า นะครับกล้าตัดไหมพรรคภูมิใจไทยกกต.บุรีรัมย์กล้าไหมกล้าไปยุ่งกับพรรคภูมิใจไทยไหมหรือว่าไอ้พรรคเล็กๆน้อยๆเอ้ยพรรคอะไรที่ไม่เกี่ยวกับภูมิใจไทยกล้าแต่ภูมิใจไทยไม่กล้าอย่างนั้นหรือไม่อย่างไร จะดูนำหน้ากกต.ที่บุรีรัมย์ด้วยนะครับ
วันนี้ทนายอั๋นมีชื่อพยานบุคคล แล้วก็มีพฤติกรรมใช่ไหมคะมีภาพถ่ายด้วย
มี รูปถ่ายมี
ก็คือส่งให้กกตตรวจสอบ
ครับ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นวันที่เท่าไหร่อะ
ก่อนเลือกตั้งผมไม่แน่ใจว่าวันที่เท่าไหร่นะครับเริ่มจากการที่นายกอบต.นะครับไปรวบรวมเกณฑ์คนอยู่3กลุ่ม3ประเภทข้าราชการเกษียณนายกอบต.สอบตกนะครับ แล้วก็กลุ่มอสม.
หาคนที่คิดว่าจะนะครับสะดวกในการมาสมัครเพื่อให้กลุ่มของตัวเองเนี่ยคนของตัวเองได้เข้าทุกกลุ่มอาชีพนะครับเอามาสมัครแค่10คนก็จบแล้ว5คนก็จบแล้วนะครับเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับพอนายกอบต.รวบรวมคนสมัครพรรคพวกมา ไปเจอกันที่บ่อนไก่ของสจ.ปลัดอาวุโสครับอำนวยความสะดวกเอาเอกสารที่เกี่ยวข้องมาตรวจทานเอาเครื่องปริ้นเอกสาร มาเพื่ออำนวยความสะดวกในการถ่ายเอกสาร จัดรวมเตรียมกันไว้ แล้วไปนัดหมายในวันสมัครเกณฑ์ไปพร้อมกันอย่างที่ผมบอกมันอนาจใจไหมล่ะ เขียนคำว่าสมาชิกวุฒิสภายังเขียนไม่ถูกอะนะครับมันก็มีหลายส่วนก็เลยมาบอกว่ากกต.บุรีรัมย์คุณรู้หรือเปล่าคุณรู้เรื่องนี้หรือเปล่า ความจริงเรื่องนี้นะครับอ้างไปหนุนโยงไปถึงผู้มีอิทธิพลในจังหวัดบุรีรัมย์โยงไปหาสส แต่ผมก็ไม่ได้รู้หรอกนะครับว่าผู้มีอิทธิพลในจังหวัดบุรีรัมย์และสสของที่ในเขตเลือกตั้งเนี่ยนะครับเขาจะรู้หรือไม่อย่างไรแต่พฤติกรรมเป็นอย่างนั้นรอรูปถ่ายรอคลิปวิดีโอรอคลิปเสียง จากบ่ายโมงถึง5 โมงเย็นผมบอกถ้าไม่งั้นก็ไม่เป็นไรก็ช่างหัวแม่งแต่ผมให้ชื่อนามสกุล ให้พฤติการไป กกต.จะว่าไงก็เป็นเรื่องของกกต.ผมในฐานะเป็นพลเมืองดีวันนี้ทำได้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวถ้าคนพวกนั้นเกิดไปกินดีหมีมากล้ามาแล้วส่งให้ผมเดี๋ยวมาอัปเดตใหม่ครับ
อันนี้ของอำเภออะไรอะคะพี่
มันก็ อ่ะนะครับเขาว่านะผมไม่ยืนยันข้อเท็จจริงนะ บ้านใหม่ชัยพจน์พุทธสงฆ์นาโพ คูเมืองอยู่ละแวกแถวนี้แหละนะครับ ไม่รู้จริงหรือเปล่านะครับหลักฐานรอเอามานะครับรอเอามาแต่ว่า เขาไม่กล้าผมรอตั้งแต่เที่ยงจนถึง5 โมงเย็นแต่ว่าพฤติการมันชัดมันระบุเวลาสถานที่ก็มีเหตุว่ามันอาจจะเป็นเช่นนั้นกกต.ไปตามได้ กกต.มีเครื่องไม้เครื่องมือครับมีอาวุธทำได้ดูอยู่ที่ว่า จะทำหรือเปล่า
Music.